ความดังของเราเนี่ยณตอนนั้นพูดแบบน้ำเขินเลยตอนนั้นเราคิดว่าแบบเราสัมผัสมาได้ไงเดี๋ยวนี้มันจะแบบดูยอดไลค์ยอดวิวยอด follow ยอดอย่างนี้
อ่าฮะ อ่าโอ้ สมัยก่อนก็คือสมมุติว่าเราขึ้นรถเมล์แล้วเรากลายเป็นสัตว์ประหลาดอ่ะเหมือนขึ้นไปปุ๊บแล้วทุกคนหันมามองแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าเราเป็นตัวอะไรสักอย่างที่ขึ้นมาบนรถเมล์แล้วเราก็รู้เลยว่าคือไม่ใช่ว่าจะถือจะหยิ่งนะแต่ว่าเรารู้เราขึ้นรถเมล์ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
นะคะหรือว่าจะเข้าห้างเพราะว่าไปไหนเราไปคนเดียวไม่ได้มีผู้ติดตามคือไปคนเดียวเลยใช่ไหมคะก็คือพอเข้าห้างก็จะมีความรู้สึกว่าเอาละละเขินละเขินละไปไม่ได้แล้วใช่ใช่ก็เลยรู้แล้วละว่าเฮ้ยมีคนรู้จักเราแล้วนะนะคะ
ค่ะ เพราะโดนจับจ้องตลอดเลย
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องบอกว่าละครเรื่องต่อเรื่องต่อเรื่องต่อเรื่องณวันนั้นช่วงนั้นทำงาน7
นั่นแหละค่ะ
วันใช่ไหม
โอ้โห7 วันอยากจะบอกว่าไม่ได้กลับบ้านด้วยไปนอนอยู่ที่สตูดิโอด้วย
อ๋อเหรอ
ที่โรงถ่ายใช่เพราะว่าถ่ายละคร7 วันเนี่ยไม่ใช่แค่2เรื่องนะคะบางที3เรื่องแล้วก็ตอนกลางคืนก็อาจจะเป็นหนังผีที่ไปวิ่งหนีกันอยู่ในป่าประมาณ
อ๋อ
วิ่งหนีนะจ๊ะเน้นวิ่งหนี
นั้นนะคะ ใช่ใช่วิ่งหนีอยู่ในป่า
ก็อยู่ในนั้นเลยแล้วก็ทุกเรื่องเลยนะคะซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับวิกกี้กันตาดานาวบอกเลยนะคะว่าไม่มีใครไม่รู้จักลูกเด็กเล็กแดงรู้จักหมด
จริง
นะคะแล้วอยู่ๆเธอก็
หายไป
หายหน้าไปจากวงการถึง30 ปีเต็มออกไปทำไมคะกำลังดังมากอยู่
ฟังดู30 ปีดูโหเยอะมากเลยนะคะก็คือมีครอบครัวใช่ไหมคะมีลูกชายและตอนที่มีลูกตอนที่มีลูกเนี่ยก็ยังถ่ายละครอยู่แต่ว่าพอลูกเริ่มเข้าโรงเรียนเริ่มมีอาการแบบวิตกจริตไม่กล้าที่จะฝากคนอื่นเลี้ยงหรือว่าไปรับส่งไปโรงเรียนก็เลยมีความรู้สึกว่าเราสบายใจกว่าที่เราจะดูแลลูกเองอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับพ่อกับแม่เลยคือพัฒนาการของลูกถ้าเราเป็นคนแรกที่ได้เห็นมันจะเป็นอะไรที่เราเรียกคืนไม่ได้เราซื้อกลับมาไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเรายอมตรงนี้หยุดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็ให้เวลากับครอบครัวดีกว่า
แปลว่าลาออกไปเลี้ยงลูกเหรอ
เคย
ใช่เลี้ยงลูกอย่างเดียวเลยใช่
100% เลย
แล้วทำไมไม่หายไปพอลูกเริ่มโตแล้วก็กลับเข้ามาล่ะ
ก็ รอคือกลายเป็นว่าพอเราเลี้ยงเองมันจะพูดว่าลูกติดเราก็ไม่ได้กลายเป็นว่าเราอะติดลูกแล้วก็เป็นห่วงเขาอาจจะห่วงมากเกินไปก็เลยยังไม่กล้าปล่อยโตแล้ว
ตอนนี้ทำไมถึงอยากกลับ
ก็
มาแล้วนะกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วคือทำงานบริษัทด้วยอยู่ที่ King Power ใช่ไหมคะคราวนี้แน่นอนผู้จัดนักแสดงก็ต้องไปช้อปปิ้งที่ King Power อยู่แล้วแล้วก็มาเจอพอมาเจอเขาก็แบบเฮ้ยพี่วิกกี้นี่ทำไมพี่อยู่ที่นี่พี่ทำอะไรยังไงพี่ไม่กลับมาเล่นละครเหรอทุกคนเขาจะมีความรู้สึกว่าในเมื่อเราทำงานประจำอยู่แล้วเราคงไม่รับงานละครเราก็บอกไม่นะเราคิดถึงอยู่ก็เลยเป็นการเริ่มต้นที่ว่าเฮ้ยคิดถึงเหรอกลับมาแน่นะ
เขาก็เจอเรา อืม
ชัวร์นะมีเวลานะเราก็บอกเรา manage ตัวเราได้นั่นแหละค่ะเราก็เลยกลับมาเล่นละคร
อืม แปลว่าในระหว่างทางตอนนั้นเนี่ยเรารอคอยการกลับมาไหม
แอบมีคิดบ้าง
อืม
แต่ว่ายังเขินเกินไปที่จะเข้าไปความที่พอเราหายไปนานพอเราหายไปนี่หายไปเป็นแม่บ้านอยู่บ้านกับลูกจริงๆรับส่งลูกคือชีวิตนี่คือทุกอย่างคืออยู่ที่โรงเรียนลูกแล้วเราไม่ได้กลับมาพบปะผู้คนในวงการบันเทิงเลยก็มีความไม่มั่นใจ
คือในช่วงนั้นน่ะไม่มีคนติดต่อมาหรือติดต่อมาแล้วเราปฏิเสธ
คือช่วงแรกๆติดต่อมาตลอดเลยแล้วเราก็ปฏิเสธจนเขามั่นใจเลยว่าไม่รับงานแน่นอน
อืม หายไป มันมาเปลี่ยนตรงไหนตอนที่เขามาเจอเราตอนที่เราทำงานอยู่
พอเขามาเจอก็ตกใจว่าแบบอ้าวรับหรออะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้
อือหือ
ก็เลยพอกลับมาเล่นละครพอเล่นละครแล้วก็พอคนเห็นว่ามีเรา on air แล้วก็แบบก็ตกใจก็เข้ามาโทรมาเลยแล้วคราวนี้ก็แบบอ้าวรับทำไมไม่บอกใช่ไหมคะคือเขาพยายามจะหาคือตอนนี้วัยเราก็ต้องเป็นตัวแม่แล้วแหละใช่
เออ
อือหือ
ไหมคะแล้วก็แบบเนี้ยเราจะหาแม่หน้าใหม่มาบ้างอะไรเงี้ยทำไมไม่บอกก็เลยเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ดีเพราะว่ามันสมจริงสมจังมากเลย
อืมอืม
ที่ต้มยำอมรินทร์